สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเดินเที่ยวตลาดเยาวราช และจะพามาเที่ยววัดญวน ที่สร้างอยู่ใจกลางเยาวราช แต่หลายๆคนคงไม่เคยรู้และก็ไม่เคยเห็นว่าจะมีวัดญวนอยู่ที่นี่ด้วย ในตลาดเยาวราชด้านในจะมีสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆ จำหน่าย ของเบ็ดเตล็ด เมื่อเดินเข้ามาในตลาดจะเจอวัดญวนวัดแรกคือวัดโลกานุเคราะห์ วันนี้ได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่ อายุครบ 100 ปี บูรณะเมื่อ 26 สิงหา 2542 วัดนี้เรายังจะไม่ค่อยได้แวะเท่าไหร่นะครับ เพราะเนื่องจากเป็นวัดที่ไม่ได้เก่ามาก เราจะไปอีกวัดหนึ่ง อาหารไทยจีน สิ่งของเครื่องใช้เครื่องประดับ ปลาหมึกและร้านอาหารทะเล ผลไม้ต่างๆ มังคุด ทับทิม องุ่น และทุเรียน ป้ายอักษรจีนมงคล สีแดงกากเพชรทอง โคมไฟ มงคลแบบจีน ติดประตู มีเห็ดหอมแห้ง กระเพาะปลา น้ำส้มน้ำทับทิมใส่ขวด ร้านอาหารทะเล ภัตตาคารยิ้มยิ้ม เมื่อเข้ามาในซอยจะเจอตึกสีเหลืองๆ จะเขียนที่ป้ายว่า วัดชัยภูมิการาม และมีภาษาจีนอยู่ด้านบน วันนี้จะพามาไหว้พระ วัดชัยภูมิการาม เป็นหนึ่งในวัดญวนที่อยู่ในประเทศไทย จะมาไหว้พระประธานพระโพธิสัตว์ อยู่บนชั้น 7 ด้านล่างจะเป็นอาคารจอดรถ สมัยก่อนวัดนี้จะเรียกว่าวัดญวนตลาดเก่า วัดนี้เป็นวัดโบราณที่สร้างมาแล้ว 180 ปี ตั้งแต่สมัยร.3 วัดนี้มีที่จอดรถค่อนข้างเยอะ เมื่อมองจาก ตัวพระอุโบสถเห็นวัดรอบๆข้าง เช่นวัดไตรมิตร วัดโสมนัส อยู่ตรงใจกลางเยาวราชเลยนะครับวันนี้ วัดนี้เป็นศาสนสถานของชาวพุทธนิกายมหายาน หรืออันนัมนิกายที่มาจากเวียดนาม สมัยก่อนวัดนี้เป็นวัดเล็กๆ แต่ได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่ โดยยกพระอุโบสถขึ้นอยู่บนตึกชั้นที่ 7 โดยชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 5 เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ ชั้นที่ 6 เป็นอาวาสของพระสงฆ์ ชั้น 7 เป็นลักษณะแบบชั้นลอย เป็นพระอุโบสถลอยฟ้า ในศาสนาพุทธแบบอันนัมนิกายนี้ จะมีการนับถือพระพุทธรูปแบบ 5 พระองค์ องค์แรกคือพระศรีสักยมุนีพระพุทธเจ้า สำหรับองค์ที่ถือเจดีย์ ปางบางองค์ถือหม้อยา เชื่อกันว่าดูแลทุกโศกโรคภัยให้แก่ชาวพุทธ อีกองค์จะเป็นปางถือดอกบัว คือ เป็นสัญลักษณ์ของดินแดนสุขาวดี ถัดมาจะเป็นพระแม่กวนอิม พระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ พระแม่กวนอิมสื่อถึงความหมาย มีเมตตาโปรดพระโพธิสัตว์ในโลกของคนที่มีชีวิตอยู่ อีกองค์หนึ่งก็คือพระแกะซีดีพระโพธิสัตว์นี้จะสื่อถึงความหมายโปรดสรรพสัตว์ในโลกของวิญญาณ และโลกชีวิตหลังความตาย ทั้งหมดก็ครบ 5 พระองค์ ส่วนลวดลายหรือสถาปัตยกรรมบ่งบอกถึงความเป็นพุทธ ไม่ว่าจะเป็นแจกันลายธรรมจักร กอและนกฟีนิกซ์ ศาสนาแบบมหายานจะให้ความสำคัญกับสัตว์มงคลเช่นมังกร ส่วนอาคารก็ยังคงรูปร่างที่เรียบง่าย นำนิกายนี้จะมีความผสมผสานระหว่างศิลปะยวนกับจีน จึงได้ชื่อเป็นนิกายอันนัมนิกาย มีรูปอักษรเป็นอักษรเวียดนามผสมผสานเข้ามากับศิลปะจีน วัดชัยภูมิภูมิการามนี้เปิด 24 ชั่วโมง สำหรับคนที่มาเที่ยวเยาวราชก็สามารถแวะขึ้นมาไหว้พระที่วัดนี้ได้ หาไม่ยาก มีพระสังกัจจายน์หรือพระศรีอริยเมตไตรพระโพธิสัตว์ นั่งถือประคำ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระเวทโพธิสัตว์ วัดญวนในไทยจริงๆแล้วมีหลายวัด เช่นวัดอุทัยราชบำรุง วัดกุศลสมาคร วัดอนัมนิกายาราม วัดสมญานำบริหาร วัดโลกานุเคราะห์ วัดมงคลสมาคม วัดเขตนาบุญญาราม จันทบุรี วัดถาวรวราราม กาญจนบุรี วัดญวนสะพานขาว จะเห็นว่าวัดญวนมีอยู่ในประเทศไทยไม่น้อยไปกว่าวัดอื่นๆ มีชุมชนหลากหลายเชื้อชาติผสมผสานกันอยู่ในสังคม นี่ก็คือความสวยงามทางวัฒนธรรมแบบหนึ่งที่มีอยู่ในประเทศไทย สมัยรัชกาลที่ 1 สยามได้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับกงเชียงสือ ถูกยึดอำนาจจากกบฏไกเซิน ต้องอพยพหนีมาอยู่ที่ประเทศไทย ได้นำขุนนางของเวียดนาม เมืองซาดิง เวียดนามใต้ มาพึ่งรัชกาลที่ 1 ในการขอไปช่วยรบในการทำศึกขอเมืองคืนจากกบฏไกเซิน แต่เห็นว่าการครั้งนั้น สยามก็มีศึกกับพม่า ในสงครามเก้าทัพ องค์เชียงสือก็ช่วยเรารบกับพม่าอยู่หลายครั้ง เนื่องจากติดลบอยู่นาน ทำให้องค์เชียงสือหนีไปอยู่ที่เกาะกูด ขอกำลังทหารหรือเครื่องอาวุธ ดินปืน เพื่อไปต่อสู้กับกบฏไกเซิน รัชกาลที่ 1 ก็มอบอาวุธปืน ดินปืน เพื่อนำไปต่อสู้กับกบฏไกเซิน จนยึดเมืองซาดิง เว้ไซ่ง่อน จากกบฏไกเซินได้ทั้งเวียดนาม รัชกาลที่ 1 มีความสัมพันธ์ที่ดีกับราชวงศ์เหวียน เนื่องจากรัชกาลที่ 1 มีพระมเหสีเป็นญาติกับองค์เชียงสือ ถือว่าเป็นปฐมกษัตริย์ทั้งเวียดนามและสยาม ตรงนี้เองจึงทำให้เรามีวัดที่มาจากญวนอยู่ในประเทศไทย สมัยรัชกาลที่ 1 เป็นต้นมา และได้ลดบทบาทความสัมพันธ์ลงมาในภายหลัง จากที่ร.1 สิ้นพระชนม์แล้ว สมัยสงครามโลก และสงครามเวียดนาม เป็นสงครามอินโดจีนครั้งที่ 2 เป็นความขัดแย้งระหว่างเวียดนาม ลาว และกัมพูชา ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2498 จนกรุงไซ่ง่อนถูกยึดเมื่อวันที่ 30 เมษายน 2518 เป็นสงครามอินโดจีนครั้งที่ 2 เวียดนามเหนือได้รับการสนับสนุนทางอาวุธจากสหภาพโซเวียตจีน และประเทศสัมพันธมิตร ฝ่ายลัทธิคอมมิวนิสต์ และเวียดนามใต้ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกา เกาหลีใต้ ฟิลิปปินส์ ออสเตรเลีย และไทย ไทยก็มีส่วนต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ในยุคนั้น ครั้งนี้เป็นสงครามตัวแทนในยุคสงครามเย็น ซึ่งกินเวลาประเทศทั้ง 3 ลาว เวียดนาม กัมพูชา ได้เป็นระบอบคอมมิวนิสต์ปีพ.ศ. 2518 จบเรื่องราวสั้นๆระหว่างไทยเวียดนามแบบย่อๆ สามารถหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องอันนามสยามยุทธและสงครามเวียดนามได้จากสารคดีทั่วๆไปได้นะครับ และได้ผ่านไปไหว้พระที่วัดสัมพันธวงศ์ แต่ดูเหมือนวันนี้จะครึกครื้นเป็นพิเศษ เนื่องจากที่วัดมีงาน เลยได้แต่ไหว้พระ ไม่กี่องค์ แล้วก็ไปหาอะไรกินต่อ ในถนนเยาวราช ได้แวะกินร้านอาหารจีนร้านอาหารแห้งเจียที่เยาวราช